มาเล่าให้ฟัง ต่อจาก ที่เคยติดค้างกันไว้มาในตอนเย็นๆหน่อยนะนะเออยังไม่ได้ส่งน้ำเดี๋ยวไปส่งน้ำเนี่ย ในทางไปส่งน้ำ อืม เออ ไปส่งน้ำต้องเดินไปนะเรื่องของ พระที่ ไปเสือกตาม บริเวณชายแดนเอ้า มันมานอนอะไรตรงนี้ฮะ ไอ้สมิงขาวได้ยินแต่เสียงมัน แมวแมว <coughs> โดยเฉพาะ ทหารเขมรน่ะนะตอนนี้นะตอนนี้น่าจะเห็นกันในข่าว ไปยุ่งอะไรกับเขาตาม อ่าแถวบริเวณชายแดนกับแนวทหารทหารอะไรเงี้ยนะจะไปให้พงให้พรรดน้ำหมากพ่นน้ำมนต์อะไรก็ตามแต่ จะ <coughs> ถ้าจะพูดตามพระธรรมวินัยจริงๆนะ เรื่องของ อาอาบัติเนี่ย นะพระธรรมวินัยเนี่ย วินัยของพระนะนะ ศีลของพระนั่นแหละ ถ้าจะเอาตามพระธรรมวินัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามัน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 ผิดไหมใช่ไหม พระที่ไปอะไรกับทหารอะไรเงี้ย อาตมาเคยทำมันคลิปสั้นคลิปอะไรลงไปให้ดูแล้วนะอาตมาบางทีก็ <coughs> เห็นนะอาตมาก็โพสต์เล่นโพสต์นั่นไปมั่ง อืม โพสต์แย่โพสต์เย้าไปนั่นแหละตาม กระแสสังคมนะ เพื่อจะได้สอดแทรกความรู้เข้าไป อ้าว <coughs> ว่ามันผิดไหมใช่ไหมมันก็ผิด อืมพระพุทธเจ้าบอกว่า เรา จะไม่เดินเข้าไปสู่กองทหาร ที่กำลังตั้งแถวนะอ่ากำลังตัด เราจะไม่เดินเข้าสู่ กองกำลังทหารหรือหรือทหารกำลังจัดแถวเตรียมทำการรบอะไรเงี้ยนะ <coughs> หรือขณะที่ เขากำลังจะ มีการ ทำลายกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมีการประหัตประหารกันมีการทำมีการรบกันขึ้นมาจะไม่เดินเข้าไปจะไม่ไม่เข้าไปยุ่งนะ เป็นอาบัติของพระพระ ไม่ได้ นะ แล้วถ้าว่าอาตมาบอกพูดไปอย่างเงี้ยแล้ว <coughs> มันก็ต้องมีคนแย้งว่าเอ้า แล้วสมัยก่อนล่ะอืมมันไม่ใช่สมัยก่อนอาตมาก็เคยบอกมาทุกครั้ง วัฒนธรรมประเพณีกับ พระธรรมวินัยคือคำสอนของพระพุทธเจ้า มันคนละอย่างกัน ประเพณี วัฒนธรรมกับคำสอนพระพุทธเจ้า มันคนละอย่างกันนะเออ ประเพณีก็ส่วนประเพณีคำสอนพระพุทธเจ้าก็ส่วนคำสอนพระพุทธเจ้าอาตมาก็บอก บอกแล้วว่าอาตมามาพูดในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้แยกแยะอืม <coughs> นะ มันไม่ใช่แค่เขมรสมัยก่อนไทยนี่ก็พูดตั้งแต่โน่นน่ะสมัย พระนเรศวรสมัยอะไรเนี่ย <coughs> เถนคันช่องหรือบางระจันก็ยุคบางระจันก็ อ่า พระอาจารย์ธรรมโชตินะเออ สละล่างทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ <laughs> ปากแตกเป็นตาหนายเลยนะ อืม อืมท่านก็ไปให้กำลังใจทหารอะไรเงี้ยมันก็ตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่ทำกันมาอืม ถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดถ้าว่าเอาตามพระธรรมวินัยแบบเป๊ะๆแต่ถามว่ามันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามไหมเออมันก็สวยงามอีกแบบ <laughs> นะแต่พระจริงๆเอาจริงๆแล้วตามพระธรรมวินัยไม่ได้ ถ้าทหารไม่ได้ <coughs> ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้เข้าไปสู่ทหาร ไม่เข้าไปสู่ค่ายทหารทหารไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น นะ <coughs> เฉพาะ อ่ากองทหารที่ กำลังทำอ่าเตรียมการรบ อ่ากำลังจะ อืม ยังไงอ่ะ ไม่อยากใช้คำคำนี้เดี๋ยวมันจะ มันจะอันนี้ อัลกอริทึมมันจะไม่ ทำงานดี <laughs> มันกำลังจะฆ่ากันนะนะเออง่ายๆอืม เหมือนกัน มันก็มาเข้ากับข้อที่ อ่ากินเนื้อเนื้อสัตว์เนี่ยก็เหมือนกันนะนะอืม เราจะไม่เห็นไม่ได้ยินไม่รับรู้ ว่าโยมเขา จะจะเอาเนื้อมาจากไหนถ้าเรารู้แล้วเราไปรับเป็นอาบัติ อืมก็เหมือนเหมือนว่าเนื้อสัตว์เนี้ยโยมไปเอามาจากไหนเรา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 จะถ้าเราเห็นแล้วเรารับรู้แล้วว่าเขาไป เขาไปไปทำร้ายชีวิตของหมู่สัตว์เหล่านั้นเพื่อเอามาเป็น อาหารของตนอย่างเงี้ยเอามาถวายตนมาใส่บาตรแต่แล้วแต่ ถ้าเราไปรับรู้แล้ว อันนี้ไม่ได้รับไม่ได้นะรับก็เป็นอาบัติเหมือนกัน ก็เหมือนถ้าเรารู้แล้วว่ากองทหารเนี่ยมันจะกำลังจะเตรียมตัวไปรบเราจะไม่เข้าไป อืม อ่าแล้วก็ห้อง พระราชาพระราชินีอย่างเงี้ย อ่าพระราชวงศ์ต่างๆพระจะไม่เข้าไปไม่ไปยุ่ง นะ ไม่เข้าไปสู่ห้องนะห้องนอนห้องอะไรอย่างเงี้ยห้อง ไม่ไม่เข้าไปอืม พระพุทธเจ้าห้ามไว้เลย กองทหาร อ่าแถวทหารอะไรเงี้ย นะถ้าพูดตาม อ่า <coughs> เอาตามพระธรรมวินัย อืมแต่ถึงกระนั้นถึงกระนั้น ถ้า ถ้าสงสัยว่าเออสมัยก่อนเนี่ย ขนาดพระยังมี พระยังออกรบก็มีนะ เออพระกบฏอะไรเงี้ยก็มีนะ อืม เออไปหากันต่อนะไปหาศึกษากันต่อที่พูดไปเนี่ยอยากไปให้ไปหาค้นคว้าศึกษากันต่อเจ้าพระฝางอะไรเงี้ยอุตรดิตถ์ เกิดขึ้นในไทยนะเจ้าพระฝางเนี่ย เนี่ยเอาเอาเอาในไทยเลยชัดๆเลยอืม ไม่ต้องพูดไปถึงจีน อ่า อ่าตอนนั้นเขาสถานการณ์บีบคั้นใช่ไหมพวก พวกอ่า อ่าวัดเส้าหลินอะไรเงี้ย หรือ หรือสมัยที่จีนกำลังรบกันกับ ญี่ปุ่นสมัยก่อนๆนู่นน่ะ ใช้เรือรบกันทางเรืออะไรเงี้ยพระก็อาสาออกรบก็มีตอนนั้นสถานการณ์มันบีบคั้น อ่าเพื่อจะปกป้องพระพุทธศาสนารบเพื่อจะปกป้องพุทธศาสนาก็มี อ่าเหมือนว่าเส้าหลินเขาถูกทำลายเออถูก ถูกมาทำร้ายก่อนมา จะมา ถูกเบียดเบียนก่อนก็พระก็เพื่อป้องกันและก็ ช่วยปกป้องพระพุทธศาสนาก็เลย อ่าต้องใช้ การต่อสู้เพื่อป้องกันปกป้องพระพุทธศาสนา เหมือนวัดเส้าหลินอะไรเงี้ย <laughs> นะทำไมวัดเส้าหลินต้อง เอากังฟูมามามาออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะ มันก็มันมันลึกกว่านั้นนะ อืมก็เพื่อจะมีวิชาป้องกันตัวไว้นี่แหละ <coughs> ต่อผู้ลุกลาน จนทำให้พระพุทธศาสนาในจีนก็ยังคงอยู่ถึงแม้จะเป็นมหายานก็ นะ เออ ในไทยแต่ในไทยมันคนละบริบทกัน เจ้าพระฝางเนี่ยนะอุตรดิตถ์อ่ะนะไอ้ตัวนี้ พระเป็น ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ และก็เอาพระกันเองมาเป็นแม่ทัพนายกอง <coughs> เออ มาเป็นแม่ทัพมาเป็นอะไรบัญชาการ ทำการรบ นะ อ่าต่อทัพของ อ่าพระเจ้ากรุงธนหรือพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะเออเนี่ยเอาแบบใกล้ๆเลยยุคกรุงธนบุรีเนี่ย นะ เจ้าพระฝางเข้าไปหาดูสินะ แต่ ลึกตื้นหนาบางลึกต่ำดำขาวยังไงอาตมาก็ เรื่องจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่ประวัติศาสตร์เขียนมาอย่างนี้ อ่า อืม นะเพราะ อย่าลืมนะว่า ผู้ชนะคือผู้เขียนประวัติศาสตร์ จะเขียนยังไงก็ได้จะเขียนเข้าข้างตัวเองแบบไหนก็ได้ เข้าใจไหม คนผู้แพ้เนี่ยก็ มันคนตายมันจะมาเขียนได้ไงอ่ะผู้แพ้ก็ บางทีก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเขียนแล้วมันมันมันตายไปแล้ว เนี่ย อ่ะ เอาแค่นี้ มันมันเย็นแล้ว นะ เออ สรุปเลยก็คือมันมีสมัยก่อน มันก็มี มีมา อืม มีมาเรื่องพระ ไป ยุ่งเกี่ยวกับ การสู้รบปรบมืออะไรเงี้ย มันก็มี แต่มัน แต่พระพุทธเจ้าก็เห็นไหม มันก็มีแต่เรื่องเสีย ถ้าพระไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้ พระพุทธเจ้าท่านเลยห้ามไว้ตั้งแต่สองพันกว่าปี สองพันห้าร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ย เออ ท่านมองการไกลพระพุทธเจ้า ก็เลยห้ามไว้ แต่พระก็ยังเห็นอยู่ โดยที่ไม่รู้ว่ามึงศึกษาพระธรรมวินัยอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พอเห็นมีกองกำลังทหารไปแล้ว ไปพ่นน้ำมนต์น้ำมันอะไร อย่าไปโทษโยมเขาเลย โยมเขาไม่รู้หรอกพระธรรมวินัยน่ะ เออ โยมทหารทหารเขาก็เออ ก็คิดว่าพระทำได้ ก็เลยนิมนต์พระไป พระนี่ก็อยากได้ซองหรือไงก็ไม่รู้นะ เขานิมนต์ไปรดน้ำมนต์ไปเจิมหน้าผากอะไรให้ก่อนออกรบอะไรเนี่ย พระก็ ไปกับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกท่านเหล่านั้นได้ศึกษาพระธรรมวินัย ได้ศึกษาในพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ส่วนมากก็จะเป็นพระผู้ใหญ่กันทั้งนั้นเลย พระเด็กน้อยนี่เขาไม่มานิมนต์กันไปหรอก เออ ยังดูเป็นบารมีไม่แก่กล้านู่นนี่นั่น โอ้ย กูเห็นข่าวเสื่อมเสียก็มีแต่พระผู้ใหญ่กันทั้งนั้น เอาแค่นี้สุโสสังนวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร